สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็สิมาแลงๆ แหน่นะครับ มาทรงมืดๆ แหน่ ก็อยู่หน้ารถนี่แหละครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตอน 5 โมงก็เพิ่ง 5 โมงกว่าๆ นะครับ ก็ตกลงมานะครับ ก็เฮ็ดให้พวกซุมเลิกงานนะครับ ถืกฝนกัน ช่วงเลิกงานก็ตกเป็นเวลาครับ ตกเวลาเขาเลิกงานพอดีแหละ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่าติดงานอยู่นะครับ กะงานหลักก็ยุ่งอยู่นะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป แล้วก็มันมีฝนนำนะครับ คลิปก็เลยบ่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตนะครับ สิมาอัปเดตแล้วก็มารีวิวก่อนที่ผมสิติดตั้งเข้าไปในรถนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือปรีไมค์นะครับ ก่อนหน้านี้ผม คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไอ้คลิปที่ผมติดตั้งไอ้ V8 นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็เอาออกไปแล้วนะครับ ก็ส่งต่อนะครับ คือส่งต่อกันไป ก็ให้อีกคันหนึ่งไปนะครับ สิให้อีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ x-500 นะครับ ตัวนี้แหละ น้อยๆ นี่แหละ ก็เขาเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสัญญาณส่งไกลนะครับ ถามว่าต้องการไกลขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ผมก็บ่ได้ต้องการขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ผมสิเอาที่มันเสถียรนะครับ เพราะว่าภาพมันจะได้เสถียร เสถียร สัญญาณภาพ สัญญาณ คล้ายๆ สัญญาณเสียงนะครับ ให้มันเสถียรรอบรัศมีนะครับ ตัว V8 ก็หลังจากที่ผมไอ้ modify <laughs> เพิ่มไอ้ตัวสายไฟเข้าไปนะครับ ก็ได้ไกลขึ้นกว่าเก่านะครับ ได้จากรถอยู่ประมาณ 3-4 ก้าวอยู่นะครับ ออกจากห่างจากรถรัศมีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าผมก็อยากได้มันมาตรฐานนะครับ ถ้ามาติดตั้งแบบคล้ายๆ อยู่แถวคอนโซลมันก็ทรงเกะกะนะครับ เผื่อมีเด็กน้อยขึ้นรถขึ้นลามาแงะเล่น มันก็สิเสียหายนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นแยกกันไปเลย แต่ว่ารูปแบบที่ผมสิติดตั้งนะครับ ตัวผมนี่สิติดตั้งอาจสิต่างจากคนอื่นนะครับ อย่างคนอื่นเครื่องเสียงรถมันครับ อย่างยกตัวอย่างเครื่องเสียงรถนะครับ เครื่องเสียงรถสิมีเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็สิมีปรีคือตัวสมองมันนะครับ ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือสมอง อันนี้ก็คือคล้ายๆ หัวใจนะครับ ถ้าหัวใจหยุดสั่งงานก็คือบ่มีเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าสมองบ่ปรับแต่งไอ้หัวใจ ไอ้นี่คือสมองบ่ปรับ บ่คิดที่จะปรับแต่งหรือว่าสิ่งใหม่ๆ มันก็สิบ่มีเสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงหยังเข้ามานะครับ ก็ ส่วนมากเขาสิติดตั้งนะครับ เขาสิติดตั้งประมาณนี้แหละ ปรีก็สิแยกออกไปครับ ไปปรับแต่ง power ขับซับ ขับแหลมนะครับ กับปรุงแต่งกันไป ส่วนบลูทูธส่วนมากเขาสิมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เขาสิมีสาย สายหนึ่งออกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาสิเสียบเข้าในช่องอักตัวนี้นะครับ ตรงอักนี่ ถ้าเครื่องเล่นรถส่วนมากก็สิมีอยู่นะครับ พวกอาจจะรุ่นเก่าหรือว่าเครื่องเสียงแบบสำเร็จนะมันสิมีแต่ว่าเขาอาจจะมีบลูทูธแล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้ไกลนะครับ ก็ต้องมาแต่งเอามาเพิ่มต่างหากนะครับ ส่วนมากเขาจะมาเสียบตรงนี้แล้วก็เข้าบลูทูธเลยนะครับ แล้วก็แบตมันก็เสียบเข้าที่จุดบุหรี่นะครับ แต่ของผม ผมสิเฮ็ดต่างจากเขาก็คือ ผมสิแยกอย่างเดี๋ยวผมวาดรูปมาให้เบิ่งอยู่ครับ <laughs> มีวาดรูปพร้อมเด้อมื้อนี้หลักการขนาดบ่รู้เห็นชัดบ่อย่างเป็นรูปนะครับอย่างเครื่องเสียงเดี๋ยวผมใส่ไขควงแล้วกันชี้นะครับ อย่างเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ปกติมันสิมีสายสัญญาณออกมานะครับ ถ้าบ่มีก็คือเราต้องใส่ตัวแปลงสัญญาณนะครับ ตัวแปลงสัญญาณคือกล่องแปลงนั่นแหละ ตัวละ100 200ประมาณนั้นแหละ หลายรุ่นนะครับ มีหลายแบบ ก็ต้องแปลงสายสัญญาณออกมาให้มันมีที่เสียบไอ้ High Low นะครับ ที่เป็นสายแจ็คอะเสียบ เพื่อสิมาเข้าปรีนะครับ ปรีก็สิมี AUX กับ CD นะครับ AUX กับ CD ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นี่แหละครับ เครื่องเสียงส่วนมากเขาต่อแค่นี้แหละ จากนั้นก็พวกนี้ก็สิมี sub bass แล้วก็ front กับ rear front rear นี่สิเข้าไป sub ไป power ขับกลางครับ power ขับกลางนะครับ ส่วน sub ก็สิไปเข้า power ขับ sub นะครับ แค่นั้นนะครับ ส่วนบลูทูธตัวนี้ ส่วนมากถ้าเขาติดตั้งเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ ในวงนี่สองวงนี่เขาเสียบบลูทูธมาเสียบต่างหากนะครับก็สิมาเข้าช่อง AUX ที่ผมบอกแหละ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ช่อง AUX ตัวนี้ คือตัวเสียบต่อโทรศัพท์ในรถนั่นแหละ ตัวเดียวกันเลยก็สิต่อต่างหากนะครับ ซึ่งมันก็ถ้าเป็นผู้อื่นเขาก็สิใส่แบบนั้นนะครับ แต่ผมบอกว่ามันเกะกะ ผมก็เลยจะเอาตัวบลูทูธนี้ ฝังสายไว้เลยครับ ฝังสาย คือถ้าติดตั้งแล้วผมสิพยายามฝังสายไว้นะครับ ฝังสายบ่ให้มันโผล่นะครับ อาจจะโชว์ตัวบลูทูธก็จริงอยู่แต่ว่าสิฝังสาย ส่วนปรีไมค์นี่ ผมก็สิหาติดแถวใต้คอนโซลนั่นแหละครับ เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่นะครับก็พยายามแอบๆให้มันบ่น่าเกลียดนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งของผมนะครับ ผมสิแยกจากตัวเครื่องเล่นถิ่มออกไปเลยนะครับ คือถ้าผมเล่นบลูทูธตัวเครื่องเสียงรถผมสิบ่เล่นนะครับ คือผมสิต่อเครื่องเสียงรถไว้ AUX นะครับ AUX นี่แหละต่อเข้ามาปรี AUX นี่ตัวซ้ายนี่นะครับ ตัวซ้ายอันนี้เข้ามานี่ ส่วนบลูทูธผมกะสิต่อสาย 1 ออก 2 เข้ามาที่ in นะครับ in ก็คือตัวท้ายปรีไมค์นะครับ ปรีไมค์อาจจะบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายกให้เบิ่ง โอ้ย เละ นี่นะครับ ท้ายมันก็สิมี Input Output นะครับ กะเฮาก็ต่อจากบลูทูธเข้ามานะครับ เพื่อสิมาเข้า Input แล้วก็ Output นี่มันสิเข้าไปที่ปรีหลักนะครับ ปรีหลักคือตัวนี้นะครับ ก็สิมาเข้าตรงปรีตัวนี้นะครับ ตัว out โอ้ย มือคือไง ตัว out นี่นะครับ out นี่ก็สิออกไปที่ CD นะครับ เพื่อหยัง เพื่อว่าเวลาผมสิเล่นบลูทูธนะครับ ผมก็สิกด CD ถ้าผมบ่เล่นบลูทูธ อย่างผมมีแฟลชไดรฟ์จั่งซี้ ผมสิเสียบแฟลชไดรฟ์ สิเอาเครื่องเล่นหรือสิฟังวิทยุ ผมก็กด AUX AUX นะครับ ก็คือแยกกันออกเลย นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งที่จะติดตั้งนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตั้งปรีไมค์นะครับ ไว้ร้องเพลงคาราโอเกะ เพราะว่าบลูทูธซุมเนี่ย มันก็สิกระจายไปหาโทรศัพท์แหน่ ไปหาคอมพิวเตอร์แหน่นะครับ กะแล้วแต่ตัวส่งมาเนี่ยมันคือตัวรับนะครับ เป็นตัวรับส่งสัญญาณ คือเฮาก็เชื่อมกันกับโทรศัพท์ หรือว่าก็คอมก็ได้นะครับ ก็สิแยกเล่นไปเลยนะครับ แยกเล่นไอ้ตัวเป็นบลูทูธกับไมค์ไว้ต่างหากนะครับ ส่วนไอ้ตัวเครื่องเล่นรถผมก็ต่อไว้คือเก่านะครับ ก็เชื่อมไว้คือเก่า เพียงแต่ว่าผมก็ ถ้าผมอยากฟังวิทยุนะครับ ผมก็สิกดปรีเป็น มันมีให้กดตรงนี้นะครับ ก็คือกดเป็น AUX ไอ้กับ CD นะครับ สองอัน ก็เปลี่ยนกันไปกันมานะครับ ส่วนการติดตั้งนั่นก็ทั่วไปนะครับ อยู่ที่ว่าเฮาสิซ่อนไว้ตรงไหนได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นร้านเครื่องเสียงส่วนมากเขาสิแนบไว้แถวๆนี้แหละ แนบไว้แถวๆนี้แหละ ในข้างๆนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ แต่ผมก็อาจสิวางไว้แถวนี้ก็ได้ แต่ว่าผมสิเฮ็ดเป็นตัวยึดนะครับ อาจสิเฮ็ดซาวมา ซึ่งมันก็บ่ได้ใหญ่นะครับ เบรกมือก็ถือว่าโอเค ส่วนปรีก็ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนรูมันแล้วนะครับ คือรูเก่ามันยึดแล้วมันหน้ามันออกมาเกินไปนะครับ ผมก็เลยเพิ่มรูเข้ามานะครับ บ่รู้มันโฟกัสหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จั่งใดก็ถ้าติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จั่งผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ใดสิต่อปรีสองตัวนะครับ อันนี้ผมก็อาจสิต่อเล่นอยู่ด้านนอกนะครับ ก็มีวิธีต่อคือกันนะครับ ตัวหลังไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษมาอธิบายให้ฟัง ตัวหลังเครื่องเล่นนะครับ มันสิมีสายออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวต่อนั่นแหละ ให้ถ้าสิต่อปี2ตัวนะครับก็สิคือสิแยกไปขับซับขับเบสอย่างละตัวประมาณนี้นะครับ อาจจะมีความคิดแปลกใหม่นะครับ ก็คือตอบคำถามผู้ที่สงสัยไปเลยนะครับก็ซื้อเป็นตัวแยกแจ็คแยกนะครับ ตัวนี้แยก1ออก2นะครับ ที่ตัวตรงนี้นะครับ ตัวแจ็คตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวแปลงสัญญาณออกมาละมันจะมีขายอยู่ตลาดนะครับ เป็นแจ็คที่แบบเขาฉีดพลาสติกห่อเรียบร้อยนะครับ ตัวสั้นๆซ้ำหัวโปมือนี่แหละครับ ประมาณนั้นแหละ มันจะมี2ออก1 2ออก2ประมาณนี้ครับเขาก็2ออก1มาเอามา2ตัวเพื่อสิมาแยกตรงนี้ออกนะครับ พอแยกแล้วเขาก็แยกไปที่ปีตัวนี้ แล้วก็แยกไปอีกปีตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแยกการปรุงแต่งต่างหากเลยนะครับ นั่นก็คือการติดตั้งปี2ตัวนะครับ แต่กะรถผมกะสิ <laughs> ตัวนี้ก็สิเป็นเอาไว้ลองนะครับ กับผมก็บ่ได้ลองหรอก แต่ว่าผมคิดว่ามีไว้กะบ่ได้เสียหายนะครับก็ให้มันครบไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังกะ <laughs> สีรกๆนะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนไปตามไอ้อารมณ์นะครับ ของเก่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินเป็นผ้ากากเพชรนะ ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ผมก็เปลี่ยนเป็นบุหนังนะครับ หนังนะครับ แต่ว่าผมได้เอากากเพชรไปลงนะครับ กากเพชรไปเอาไปลงใส่นั่นแหละ ผมเปิดเพลงมันก็กระจายออกมาเลยนะครับ ส่วนไอ้สีทองๆก็สิเป็นดาวลูกทองนะครับ ดาวเป็นดาวน้อยๆเป็นตัวเหลี่ยมๆเงาๆนะครับ อาจสิเบิ่งไกลๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ กะบ่รู้ว่างามหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าผมก็งามของผมอยู่ <laughs> แต่ว่าก็โอเคครับ เวลาเปิดไฟก็งามเลยครับ เพราะว่าด้านในผมติดเป็น LED นะครับบ่เป็นไฟสายแบบมาลุ่มหรืออหย่างต่างๆนะครับ ผมติดเป็นตัว LED นะครับ เวลาติดแล้วเปิดแล้วมันสีสว่างครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งก่อนปิดคลิปนะครับ 12 นาทีแล้วภาพสั้นๆนะด้วยครับจะขออภัย นี่นะครับ เวลาเปิดเครื่องเสียงผมก็สิเปิดนี่นะครับ นี่แหละกล่องมันจะติดก่อน ผมก็เปิดตัวนี้นะครับ บนขึ้นมาปีติด คือตัวนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้ ขออนุญาตนะครับชึบนี่นะครับลำโพงก็สิประมาณนี้นะครับลำโพงขาง ส่วนด้านหลังก็มันเป็นไฟ LED นะครับ มันก็สีสว่างกว่า อันนี้ก็สี66เนี่ยเพราะว่าผมสิติดตั้งนะครับก็สิประมาณนี้ครับ เวลาเปิดเพลงนะครับ ไอตัวสีทองๆมันก็สิลอยล่องอยู่ในหันนะครับ มันก็สิปลิวไป <laughs> ก็สวยงามตาม แล้วแต่มักครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ มื้อหนึ่งผมขยันผมก็เปลี่ยน บ่เปลี่ยน มื้อใดขี้คร้านก็บ่เฮ็ดนะครับ แต่ว่าก็เสียงมันได้แล้วนะครับ เสียงก็คือเบสมันพอใจ คือพอใจแล้วเบส ก็แค่ตกแต่งมันไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับ ส่วนลำโพงด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีเพิ่มดอกแหลมอีกดอกหนึ่งนะครับ <coughs> ส่วนมุมนี้ก็เหมือนกันครับ ไฟก็เป็นติดเป็น LED ส่องไปเลยนะครับ บ่ได้ไปแล่นวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาติดตามนะครับ และก็ถ้ามีข้อความใดที่สงสัยนะครับก็ถามได้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่ามันบ่เตือนนะครับ เตือนเป็นบางอันนะครับ ก็เลยบ่ได้ตอบแหน่ ตอบบ่ตอบแหน่ ลิ้นพันนะ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ